ว้าว ดูนี่สิ เขาจัดแมปใหม่อะพี่เอกดูดิ
เนี่ยเหรอโอ
โอ้สุดยอดเล้ยอะดูดิดูดิดูดิอุ้ยมีต้นคริสต์มาสด้วยอะ
เอ้ย ทำไมเวียนหัวตั้งแต่แรกเลยอ๋อพี่เอกกดหมุน
โอ้ โหอย่าบอกนะว่า Squid Game คราวนี้เขาจัดงานวันคริสต์มาสด้วยเหรอ
ใช่เขาจัดคริสต์มาสจริงๆด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่เอกมานี่ก่อนเร็วมาลงทะเบียนก่อนเร็ว
ลงทะเบียนก่อนเหรอ
ใช่ใช่เราจะต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะ
โหลงทะเบียนแพงแพง
ใช่ลงทะเบียนแพงมากเลยอะเป็นเรนโบว์มาเลยอะเอาเป็นว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราเข้าไปแข่งขันกันเลยดีกว่า
โอ้ ไปไปเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยพี่ฝน
อะไรหรอ
เขาเปลี่ยนด่านใหม่อะ
ไหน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 
ไม่ได้วิ่งแล้ว
อุ้ยสุดยอดอย่าบอกนะว่าเขาจัดธีมวันคริสต์มาส
น่าจะใช่คงใส่จะฉลองคริสต์มาสแน่เลย
โอ้สุดยอดเลยแบบนี้เงินรางวัลจะต้องอู้ฟูฟูฟ้าแน่นอนเลยอะ
เฮ้ยอะเดะ
อะไรหรอ
เฮ้ยมนุษย์หมาเป็น โอ้
มนุษย์ซันต้า
ใช่เขาเป็
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นอะไรนะเรียกไม่ถูกแล้ว <laughs> คิงดอก
คิงด็อกคิงด็อก นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยดูสิหิมะโปรยปลาย
โดดไปดีๆพี่ฝน
อุ้ย ดูผู้คุมตรงนี้สิล้อหล่อ
โอ้ย ทำไมพี่เอกตายได้ยังไงอะ
เอาโดนอะไรล่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะเอ้ยอะไรอะอ๋อรู้แล้ว
อะไรอะ
พี่เอก <laughs> ยองฮี
อะไรอะ อ๋อยองฮีหันมาเหรอ
นั่นไง ใช่ยองฮีหันมา
ไหนอะ
เราจะต้องหยุดนั่นไง
แล้วเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นก็อยู่บนหัวนั่นไงเราเงยหน้าขึ้นไปสิ
เงยแล้วเงยจนเห็นแต่ดวงอาทิตย์โอ้
เห็นเปล่าเห็นยัง
โอ้นี่ไงยิงอยู่นี่ไง
ยิงเลเซอร์ออกมาทางตา
แล้วเราจะไปยังไงอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันกระโดดไปสิจะได้ไปมั่ง
โดดแล้วเอ้า
ฮึบ เขายิงแล้วไปแล้วไปต่อ
แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราต้องรอตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันกระโดดไปเถอะ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหอ้อโดนได้ไงเนี่ย
เฮ้ย นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่เราโดนได้ยังไงกันแน่นะเอา
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ กลับทางเก่าอีกโอ้โห ยังไงนี่มันเป็นยังไงมันคือ
พี่ฝนอยู่ไหน
<laughs> อยู่ข้างล่างเนี่ย
พี่เอกอยู่ข้างบนแล้วมาเร็ว
อยู่ข้างบนแล้วเหรอ
มาอุ้ยเพื่อนโดนยิง
สรุปว่าเราโดนยิงได้ไงอะ
ไม่รู้
งงไปเลย ยิงแล้ว
ยองฮีเขายิงเลเซอร์ไม่ใช่เหรอ
เขายิงเลเซอร์เขายิงได้ไงอะ
เฮ้ยหล่น
เขามองเห็นเราได้ไงอะ
โหพี่เอกหล่นเลยอ่ะ อ๋อยังดีนะอยู่ตรงนี้อ๋อก้อนหินก้อนใหญ่ๆคือจุด
ฮึบ ฮึบ
save ของพวกเรา
นี่ได้แล้วโอ้ยเขายังชั่วหน่อยอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยทางนู้นอ๋อ
ที่เรากระโดดไปเหรอ
เขาก็ยิงไปถึงทางนู้นเหมือนกันนะ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงยองฮีแบบตัวใหญ่มากเลยอะ
แล้วไปยืนทำอะไรอยู่นั้นใส่หมวกคริสต์มาสด้วย
ใส่หมวกคริสต์มาสเอามาเร็วพวกเราต้องรีบไป
เฮ้ยเขายิงมาทางพี่เอกด้วยอ่ะ
ต้องรีบไปแล้วล่ะโหเลเซอร์
เฮ้ยเขายิงมาทางเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เราจะต้องรีบกระโดดไป
งั้นพี่เอกกระโดดหนีเลยดีกว่า
ฮึบ ฮึบอย่าบอกนะว่าเราวนกลับมาที่เดิมอะ
เราไม่ได้วนอุ้ยเราหล่น
เราไม่ได้วนกลับมาที่เดิมใช่ไหม
ใช่เราไม่ได้วนกลับมาที่เดิม
โอ้โหดูดิยองฮีตัวใหญ่มากเลยอะ
อุ้ย
นั่น เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย
ตกลงนี่ผู้คุมนี่เป็นจุด save ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงพี่เอกยองฮีที่ต้นคริสต์มาสอะ
ไหนอะ
เออหือ
ขึ้นมาแล้วเหรอ
หล่นเลย หล่นนะดิ
ฮึบพี่เอกมา save แล้วนี่แน่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โหดูดิน่ากลัว
ฮึบคราวนี้เราจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเท่าไหร่กันแน่ล่ะ
ตัวแตกขนาดนี้เอ้า
โอ้ยโอ้ยโหเฉียวไปหน่อยเดียวอุ้ยพี่เอกโอ้ใจหาย เขายิงมาที่พี่ฝนน่ะ
นี่พี่เอกต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องไปทางนี้เนาะ
ใช่ใช่ โอ้ my god
ไปเลยทุกคนฝนไปดิ
ไปก่อนเลย มองไม่เห็นน่ะ
เอา
จอมันใหญ่เกิน
อุ้ยตกอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนมองลำบากมากเลยอ่ะจอมันใหญ่เกินไปอ่ะเกินกว่าสายตาพี่ฝนอ่ะ
เอาไม่ดีเหรอ
บอกแล้วอย่าซื้อจอใหญ่จอใหญ่ก็ไม่เชื่อตัวพี่ฝนเล็กนิดเดียว
นี่ หืม มันเกี่ยวกันซะที่ไหน
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยโอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงยังเนี่ย หือโอ้ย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 ถึงจนได้
เฮ้ย โดดยากแท้
ดูดิ ยองฮีแบบ
สงสัย
ใส่หมวกคริสต์มาสยิงปืนใหญ่มาเลเซอร์
ต้อง นี่ใช้ skill กระโดดแบบรัวๆรัวๆกันไปเลย
เราต้องไปทางไหนเนี่ย
ไปทางนี้เปล่า
ต้องไปทางไหนเนี่ย
หูต้องกระโดดออกแล้วก็อ้อมกลับไป เฮ้ย เดี๋ยวสิ
ยังไง หูเพื่อน
เราก็กระโดดยังไงอะ
โอ้ ได้แล้ว
เฮ้ยพี่เอกหล่น
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ยหล่นอุ้ยเดินได้พี่เอกมันเดินได้โอ้
เดินได้ยังไงอะ
เบี่ยงเบี่ยงเอามาแล้วโอเค
เบี่ยง เบี่ยงยังไงเบี่ยงยังไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโหนึกว่าจะไม่ผ่าน ฮึบ
เบี่ยงอย่างเงี้ยเหรอ
ฮึบใช่แล้วใช่แล้วอึบชึบโอ้ย
เบี่ยงเบี่ยงไงอะเบี่ยง
ได้แล้วมาเร็ว ใจร่มๆได้แล้วเย้
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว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 เร็ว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 
โอ้ได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าได้แล้วเห็นไหมพี่เอกตรงนี้มีเงินรางวัลให้ทั้งหมด499
โอ้ย โอ้ย
Robux แล้วนะ
คืออะไรคือเราต้องจ่ายตังค์ให้เขาเหรอ
อ้าว ดูดิโดนยองฮีอ่ะโดนยองฮียิงเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกก็โดนยิงเหมือนกัน
โอ้ เดี๋ยวเอาใหม่
ต้องรีบเข้าไปเลยเหรอ
ใช่เราต้องรีบเข้าไป ฮึบ นี่ได้แล้ว ผ่านโอ้กระโดดข้ามมาพอดีเลย
อึ๊บ ทุกคนอุ้ยพี่เอกอยู่ด่าน2เดินมาแล้วก็ตก
เดินมาแล้วก็โดนยิงเฉย ดูดิเฮ้ยโดนยิงเฉยเลยอะ
เดินไปได้ เดินไปได้นิดเดียวนะตรงนั้นน่ะ
โดนยิงเฉย
เขาเห็นเราเคลื่อนไหวอะดิ
สงสัย เห็นเราเคลื่อนไหวแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องหยุดหน่อย
นี่พี่เอกไปนี่แล้วแล้วพี่เอกก็เดินออกไปเลยนิดเดียวพอ
ไปแล้ว เข้าแล้ว เย่อ้าว
น่ะมันตกไงพี่เอกตกไปแล้วเมื่อกี้
โธ่ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่ายหรอกนะเนี่ย
นี่ ต้องกระโดดขึ้นลูกกงกลมๆเนี่ยพี่ฝนมาเร็ว
กำลังไป
เดินมานิดเดียว
เดี๋ยวนิดเดียวได้แล้ว
โดดมาเลยเร็ว
ฮึบโอ้ย
เฮ้ยพี่เอกหล่น
โอ้ยเฮ้ยนี่เรามาถึงด่านแกะน้ำตาแล้วอะ
เฮ้ยต้องมากระโดดใหม่เลยอะ
พี่เอกด่านแกะน้ำตาน่ะ
ใช่แต่ว่าพี่เอกต้องมากระโดดใหม่เลยอะ
โอ้ย
เฮ้ยตัวแตก
เฮ้ยตัวแตกเลยอะมันโอ้โหมันยากเหมือนกันนะ
มาละ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ขึ้นข้างบนก่อนเลยดีกว่า
ใช่ใช่ต้องกระโดดมาบนซี่ข้างบนน่ะเออได้แล้วได้แล้วกระโดดมา
มาแล้ว
ฮึบ โอเค save
โอ้ย save แล้ว
มา
save ที่น้ำตาลรูปดาว
ต่อมาต่อ
ไปลุยไปลุย
ฮึบ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยถึงน้ำตารูปวงกลมแล้วอะ
เฮ้ย ดีมากดีมาก
อุ้ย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 
สู้ๆนะทุกคน
อุ้ยอุ้ยเบรกหัว
มาดิ
เฮ้ยเบรกเพื่อนพี่ฝนตก
อ้าวตกลงไปในลูกกรงเหรอ
ใช่ตกลงมา
อ้าวรีบมาเร็วรีบมาเร็ว ทำไมมันยากจัง
มาเร็วเข้า
เฮ้ยหล่นโห ไม่ทำตะแกรงรองรับตัวเราไว้เลย
ฮึบนี่ได้แล้วพี่เอกพี่ฝนไปก่อนเลยนะ
เออไปก่อนได้เลย
ฮึบ ฮึบ โหมันค่อนข้างยากเหมือนกันค่อนข้างคดเคี้ยวโอ้แล้วนี่ต้องโดดไปไหนเนี่ย
งั้น เดี๋ยวนะพี่เอกไปข้างล่างก็ได้นี่นา
ฮึบ นี่เฮ้ยจะถึงแล้ว
ใช่ไหม เราไปข้างล่างหรือไปข้างบนเราก็ถึงเหมือนกัน
อ้าหล่น
เออ
โหนิดเดียวเลยอะ
มาถึงแท่งนี้แล้วพี่เอกกำลังตามไปนะพี่ฝนรอเดี๋ยวนะ
อันไหนเนี่ยเอาถึงแล้วได้อยู่ นี่ไงโอ้โหพี่เอกด้านหน้ามันเป็นด่านกระจก
กระจกก็เหรอ
ใช่เป็นด่านกระจกเร็วเข้า
มาแล้วอีกนิดนึงจะถึงแล้วทุกคนเฮ้ยชนโอ้โหดีนะกระโดดขึ้นมาได้
แล้วมันจะเข้าไปทางไหนล่ะเนี่ย
มาแล้วทุกคน
เอ้ย อ้าวโอ้โหต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยอะ
พี่เอกมาแล้ว พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เนี่ยพี่เอกต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยอันไหนอะ
ข้างบนเนี่ยข้างบนซี่เนี่ย
ต้องเหยียบอันนี้เหรอ
ใช่ข้างบนเหยียบใช่ใช่ข้างบนเนี่ยเพื่อนก็ไปสิเพื่อนเรามองไม่เห็น
มาแล้ว มาแล้วพี่เอกมาแล้ว ด่านกระจกทำไมมันสว่างงี้ ช่างจ้าซะเหลือเกิน ไหนกระจกเนี่ย
อ๋อ
โอ้พี่ฝนเราอยู่ในด่านกระจกจริงเหรอ มองไม่เห็นตัวเองเลยอะรู้สึกว่าตัวเองเป็นแสงนีออน
ไปแล้วนะ ปึ๊บ
สู้ๆทุกคนพี่เอกมาแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บโอ๊ยโอ้โหนึกว่าจะไม่ผ่าน
เฮ้ยโอ้โหเกือบไป
นึกว่าจะไม่ผ่านแล้วเมื่อกี้
พี่เอกว่ามันสว่างไปหน่อยนะ
ใช่มันสว่างมากเลยพี่เอกข้างหน้าเราจะถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยตรงนี้เขามีแบบด่านหลอกด้วยนะระวังให้ดี
โอ้
ทางกระโดดแบบหลอกหลอกเราอะเฮ้ยแล้วเราไปทางไหนต่ออะ
กระโดดเข้าไปเลยในลิฟต์อะใช่ไหม
ใช่หรอ ฮึบอันนี้เหรอเออใช่พี่เอกระวังนะอย่าเดินเลยนะ
หล่นน่ะไม่ถึง <laughs> ไม่เลย
อย่าเดินเลยนะโอ้ย
มันไม่เลยแต่มันไม่ถึง
พี่เอก ด่านลูกแก้ว โอ้โหพี่ฝน บนกำแพงมันเล็กมากเลยนะเราจะกระโดดผ่านเหรอเอ้ยฉันคิดว่าเราน่าจะกระโดดไปบนเสาอันนี้ดีกว่า
โอ้ย ตก
พี่เอกมายัง
กำลังอ้อมหลบอันนี้อยู่อ่ะ
มองหาพี่เอกไม่เจอเลยเนี่ย
อ้อมหลบ ชามที่มันมีลูกแก้วอยู่ข้างในอ่ะพี่เอกไม่รู้ว่า
เอออ้อมมาอ้อมมา
มันคือลูกแก้วหรือลูกอะไรกันแน่
มันลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย มันไอกำแพงมันบางมากเลยเนี่ย
เออใช่กำแพงมันบางมากตอนนี้ยืนรออยู่เนี่ยเห็นเขียวๆแวบๆเขียวๆแวบๆอยู่ไหนก็ไม่รู้
เห็นนะ พี่เอกเอามุมไหนดีเนี่ย
มุมมันนั้นไงมุมเสาใหญ่ๆอ่ะกระโดดไปที่เสาใหญ่ๆพี่เอก
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่ได้หรอ นี่ไงเห็นแล้วเห็นเขียวๆแล้วจอร์จฉันเห็นพี่เอกแล้ว
เอาละ นี่เอาโอเคเข้าใจละต้องโดดสับวางสับวาง
มาเร็วมาเร็ว
ฮึบ วิ่งไป วิ่งไปทางนี้เซฟไปแล้วทุกคนมาแล้วเอ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กระโดดเลย พี่เอกรีบแล้วพี่เอกกระโดดเลย
อย่ารีบอย่ารีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆมา
โอ้ เดี๋ยว พอไม่รีบปั๊บหล่นเลย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ตายแล้ว ไม่ได้เล่นแมป obby มานานมากจนตอนนี้มือแข็งไปหมดแล้วทุกคน มาแล้วนะ
มาเร็วเข้า ระวังตรงนี้นะเข้าไปแล้วแบบค่อยๆเดิน
ทุกด่านเวลาเข้าไปต้องค่อยๆเดิน
มาเร็วมาเร็วเข้า save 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 เฮ้ยเงินรางวัลค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วว่ะ
อันนี้คือ save ใช่ไหม
น่าจะใช่นะนี่ไงด่านกระจก
แล้วอันไหนอ่ะ
ว้า ไม่รู้ดิ
อันนี้เหรอ
เอาเพื่อนเดินเฉยแสดงว่ามันไปได้เลยโอเคมันไปได้เลยทุกคน
อ้าวมันได้ทั้งสองอัน อ้าวแล้วหลอกเรานี่ save ก่อนดีกว่าต้อง save อันนี้ใช่ไหม
เอาละคราวนี้ ยากแล้วล่ะ
แล้วพี่เอกจะไปได้ไหมน่ะ อันนี้แค่แผ่นวางใช่ไหม
โอ้โห ใช่ อึบอึบ เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้พี่เอกพี่ฝนติด
อ้าวทำไงอ่ะจับมือไหมมา
หล่นอือหือ
เฮ้ยหล่นแตก
ได้แล้วไปต่อ ไปต่อ พี่เอก
ทำไงดี
เอาขึ้นบนหัวนี่ทำมุมนี้เนี่ยมุมนี้มุมแบบนี้นะแล้วก็สลับสลับมา
สลับมาเหรอ
ใช่แล้วก็ระวังให้ดีนะตรงนี้มันมีลูกแก้วอีก
มันเกินอ่ะโดดแล้วมันเกินอ่ะกระโดดไกลเกินอ่ะ
โอ้ยกระโดดไกลเกินไม่ได้อ้อมๆมา โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้เร็วเข้า
เอา พี่เอกไม่ไหวแล้วขอใช้ตัวช่วย
มาแล้วเหรอ
ไม่เอาละขี้เกียจ โดดไม่ไหวทุกคน
มาเร็วมาเร็วค่อยๆกระโดดมาทุกคน
บอกกงๆเลยว่ามันโดดยากมาก แล้วพี่เอกไม่ถนัดด่านแบบนี้เลยอ่ะ
มาเร็วเข้าอีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะ โอ้ พี่เอกระวังให้ดีนะตรงนี้มันเป็นเขาวงกตอะ ต้องดูมุมสูง
ทำไมหล่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ โอเคผ่าน
มาแล้วทุกคน เป็นอะไรที่ปวดหัวมาก
เราจะต้องดูมุมสูงให้ดีนะ อีกนิดเดียวก็ผ่านแล้ว โหพี่ฝนเกือบไปแล้วไหม่ล่ะเกือบหล่น
อ้าวแล้วทำไม เพื่อนที่ไปอยู่ข้างบน ไปเลยไปเลย
มาเร็วเข้า
กำลังเดินตามไปเดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหระวังระวังระวัง
อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เอกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหล่น โอ้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วจุด save แล้ว แค่นี้เอง
เซฟแล้วใช่ไหมไม่กระโดดแล้วนะกระเจิงกระจก
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้า
วิ่งมันตรงกลางเลยแล้วกัน
อุ้ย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 มันจะผ่านไหมมันจะผ่านไหมถึงแล้วเย้
ถึงแล้วจ้า เฮ
เย้
้ ผ่านแล้ว
ในที่สุดเราก็ผ่านจนได้แล้ววันนี้เราได้เงินรางวัลเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
นั่นน่ะดีไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห พี่ฝนถ้าเราได้เงินรางวัลอ่ะเราจะไปทำอะไรดีอ่ะฉันจะไปซื้อลูกอมมากินนะสิจอร์ด
ลูกอมเนี่ยนะ โอ้